สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้หลายๆคน จะได้อัปเดตตัวเกมของ Football Manager 2022 Mobile ไปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น แพท 13.3.0 นะครับ หลายๆคนจะมีปัญหาเรื่อง เซฟหาย ซึ่ง จริงๆแล้วตัวเซฟอ่ะมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันยังอยู่ที่เดิม เพียงแต่ ไฟล์ตัว โฟลเดอร์ของตัวเกมอย่าง Document นะครับ มันย้ายที่ ไปอยู่ในตัวเกม ซึ่งคลิปนี้ ผมจะมา สอน การเช็ค โฟลเดอร์นะครับว่าเราควรทำยังไงเมื่อเกิด อาการเซฟหาย ก็คือเซฟ จากหน้านี้ครับ คือมันโหลดเซฟไม่ได้ ซึ่งให้เรา ออกจากตัวเกมไปก่อนครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ ตัว แอปRS File Explorer นะครับ แล้วก็ไปที่เก็บข้อมูลภายใน Android ครับ Data แล้วก็ com.sega.soccer.manager นะครับ ไฟล์ พอถึงหน้านี้ครับ คือเข้าไปที่โฟลเดอร์ไฟล์แล้วเราจะเห็นโฟลเดอร์ Document เห็นไหมครับ ก็คือตัว Document น่ะมันย้ายมาอยู่ใน ตรงนี้แล้วนะครับ วิธีแก้ ไฟล์เซฟ ย้ายไฟล์เซฟ ที่เราเซฟไว้ครับ ให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็คือ ให้เรา ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ตอนแรกครับ อย่างผมเนี่ยจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ที่ตัวเกมแนะนำในคราวก่อนว่าให้สร้างเป็นไซเกม ซึ่งเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเก็บพวกไฟล์เซฟพวกไฟล์ปลดล็อกอะไรทุกอย่างเนี่ยครับ ว่าเราสร้างไว้ตรงไหน ซึ่งตรงเนี้ยบางคนน่ะ อาจจะสร้างไว้เป็นชื่ออื่นที่ไม่ใช่ชื่อไซเกมต้องหาดูหรือว่าเช็คดูดีๆนะครับผม เมื่อเราเข้ามาที่ไซเกมแล้วก็คือเราก็จะเจอ document ของเก่าเห็นไหมครับ ให้เราทำการ กด ค้างแล้วก็กดคัดลอกหรือว่ากด ตัดเลยครับ ให้เรากดเลยจากนั้น พอเรากดแล้วกดคัดลอกหรือว่ากดย้ายไฟล์แล้วให้เราไป ที่โฟลเดอร์ Android Data com.sega.soccer.manager ครับ แล้วก็ย้ายกดวางเลยครับ แล้วก็กดติ๊กตรงนำไปใช้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เขียนทับครับผม เท่านี้ก็ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิธีการเช็ค ไฟล์โฟลเดอร์ ไม่ใช่ พวกโลโก้พวกหน้านักเตะครับ ก็ไปดูที่เดิมครับ ดูว่ามันยังอยู่ไหมครับที่เดิมก็คือพวกกราฟิกอย่างเงี้ยครับ อย่างผมนี่มันก็จะอยู่ ที่เดิม หรือว่าให้เราเช็ค ถ้าเป็นไฟล์ off อะครับก็คือไฟล์ OBB มันถูกเปลี่ยนชื่อไหมถ้ามันเปลี่ยนชื่อให้เราเปลี่ยนกลับมาเป็น แบบนี้ครับ เมื่อเราเช็ค ไฟล์ กราฟิก ถ้ามันอยู่ครบแล้วครับ ให้เราลอง เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Support ครับ Sport Interactive ครับผม Football Manager 2022 Mobile Normal ครับ แล้วก็ Cache ครับผม ก็คือให้เรา ลองลบ ไฟล์skin.skk เนี่ยครับ skc เนี่ยครับ ถ้าเรา ลบแล้วก็ ให้ลองเข้าเกมครับผม ก็คือเราเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วให้เรากดเข้าเกม ดูครับผม ก็ เซฟก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เช็คดูที่การตั้งค่าครับผม แล้วก็กดที่ดู แล้วดูตรงปลดล็อกอะครับ ของผมกลับมาครบ ครบหมดนะครับ ตัวไฟล์ปลดล็อกอะครับ มันจะอยู่ ที่โฟลเดอร์นี้ครับ ก็คือโฟลเดอร์ System ก็คือโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ครับ ตัว Document ครับ Sport Interactive แล้วก็ตรงนี้ Normal ครับ ซึ่ง ตัว ที่เราเก็บพวก ตัวปลดล็อกครับ มันจะอยู่ที่ไฟล์นี้ครับ ไฟล์ที่ผมติ๊ก ก็คือถ้า ยังไงก็ควรจะสำรองไฟล์นี้ไว้นะครับ เวลาที่เราลบตัวเกมทิ้ง แล้วก็กลับมาเล่นใหม่ แล้วก็เอาไฟล์ตัวเนี้ยไปลงไว้ที่เดิมครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาปลดล็อกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผม ถ้ามีสมาชิกมีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมจะ ลงคลิป อธิบาย อีกทีนะครับผม ก็ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม